ไม่ต้องห่วงหรอกเราได้เจอกันอีกแน่นะนี่เขา ความสามารถยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครูคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ และหลังจากนั้น เฮ้อเมล็ดพันธุ์ที่เราฝังเอาไว้ในที่สุดก็เจริญเติบโตแล้วแถมยังออกผลงอกงามวันนี้นี่แหละคือวันที่ยิ่งใหญ่ผลที่เจริญงอกงามในวันนี้ไม่ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้มันก็ไม่สำคัญ เรื่องที่สำคัญที่ฉันต้องจัดการในชาตินี้ก็มีแค่ไม่กี่เรื่องถ้าฉันไม่จัดการให้ดีแล้วก็ก็คงจะผ่านด่านเคราะห์ไปไม่ได้ ความเสียดายและปมในใจณเมืองจินหลินถึงเวลาสะสางแล้ว เอ๊ะนั่นหูไหลหรือเปล่านะ หูไหลแกยังนับว่าเป็นลูกผู้ชายอยู่นะที่กล้ามาตัวต่อตัวกับฉันน่ะ มาลู่หมิงที่จริงเรื่องมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาถึงขั้นนี้เลย พวกเราน่ะไม่มีใครผลักแกออกไปแกเองก็ไม่จำเป็นต้องมองตัวเองพิเศษขนาดนั้นหรอก แกน่ะพูดมากเกินไปแล้ววันนี้ฉันน่ะจะต่อยแกให้ปากเบี้ยวไปเลยอย่า เฮ้เฮ้เฮ้คุณชายทั้งสองท่านออกมาคุยเล่นกันยามดึกอย่างนั้นเหรอเฮ้คุณไปทำอะไรตรงนั้นน่ะครูชู ครูครับผมเคารพครูนะแต่ยังไงก็เถอะผมจะต้องอัดไอเด็กเวรนี่ให้ได้ ก็มาดิฉันจะสวนกับแกแกไม่ได้ฟื้นแน่บอกเลย เอาเอาก็ต่อยกันไปตามสบายเลยส่วนครูจะขอดูมวยอยู่ตรงนี้นี่แหละเอาเลย ฉันละหมดคำพูดเลยเอาล่ะดูถูกกันนักเหรอฉันจะเอาแกตายแน่ เอาสิเก่งให้ได้เหมือนปากแกเถอะ มาสิวะมาไฟกันดิวะตบตาบอ้ายเอาสิแกต่อยฉันงั้นเหรอมาสิแกมันไม่มีน้ำยาหรอกเฟ้ยฉันต่อยแกแล้วนี่ไง โอ้โห นี่เขาเรียกว่าต่อยกันแล้วงั้นเหรอยังดูเหมือนกับเด็กน้อยตีกันมากกว่าเลยนะ ครูชูเป็นคนตลกจังเลยนะคะเฮ้ ครูพอจะมีเวลาว่างสักหน่อยไหมคะ ฮะลิงเคอเธอเป็นแฟนหมาซินไม่ใช่เหรอนี่นี่เธอน่ะมาทำอะไรที่นี่ ลิงเคอเธอไม่ไปอยู่กับหมาซินอย่างนั้นเหรอ ครูคะ สำหรับหนูแล้วนั้นหมาซินเขาเด็กเกินไปหนูน่าชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่และพึ่งพาได้แบบครูมากกว่าค่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยแฟนของหมาซินชอบครูชูของพวกเราเข้าแล้ว แหมแต่ฉันน่ะไม่ชอบผู้ชายนะสิ ผู้ชาย ลิงเคอน่ารักขนาดนี้เป็นผู้ชายอย่างนั้นเหรอครูตาบอดหรือเปล่าฟะเนี่ยฮะคุณรู้ได้ยังไงกัน <laughs> ยอมรับเฉยเลยน่ารักขนาดนี้แต่มีงูเหลือมได้ยังไงฟะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาสิ ว้า นี่มันอะไรฟะเนี่ย ชูหยุน แกพิเศษกว่าคนอื่นจริงๆนะ แต่มันก็เท่านั้นแหละ แกน่ะมาหาเรื่องกับสำนักดาบของพวกเรา แถมยังหลอกว่าเจ้าสำนักของตัวเองนั้นชื่อว่าหานเจิ้ง แกนั้นเล่นผิดคนแล้ว เฮ้อ เจ้าหมอนี่เก่งด้านการโจมตีรัวและรวดเร็ว ถ้าหลบไม่พ้นแล้วก็ ก็ไม่ต่างจากกระสอบทรายให้มันทุบแล้วนะ ที่รูปร่างบอบบางเหมือนหญิงสาวนั้น ก็คงจะเป็นเพราะฝึกวิชามารสินะ แล้วก็คนที่แอบอยู่ตรงนั้นน่ะ แกน่ะเป็นปีศาจของแท้เลยสิ เฮ้ รู้ตัวด้วยอย่างนั้นเหรอ เขาสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเราเชียวเหรอ วันนี้น่ะถ้าไม่ฆ่าแกก็คงจะไม่ได้จริงๆนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ฉันสนใจเรื่องอื่นมากกว่า นายกับหมาซินน่ะไปถึงขั้นไหนกันแล้ว ครูชู รีบพาหมาลูกหมิงหนีไปเร็วเข้า พวกมันน่ะต้องมาหาผมแน่ๆ เรื่องลักพาตัวเรียกค่าไถ่เนี่ย ผมเจอมาเยอะแล้ว คุณน่ะรีบติดต่อพ่อผม ให้เรียกสินแสหลัวเฉิงเฟิงมา พวกมันน่ะไม่กล้าทำอะไรผมหรอก ฮะ ไอหมอนี่มันใจได้สุดๆ โอ้ย แกจะแย่งเฟรมฉันทำไมเนี่ย ออกไปจากเฟรมฉันเลย เจ้าเด็กตัวประกอบ และอย่ามาทำเป็นเท่นะ เอาล่ะ จมดิ่งลงไปในโลกแห่งความฝันซะ พลัง หลับฝันดี โอ้โห สติอ่อนแอกันสุดๆเลยนะพวกนายเนี่ย จะตายอยู่แล้ว ยังไม่สนใจฉันอีกเหรอ ตายซะ คนที่เจ้าสำนักชี้ตัวมา ฉันขอดูหน่อยเถอะ ว่ามันจะแน่สักแค่ไหนกัน <laughs> ลนหาที่ตายนะแกน่ะ น่ะ นี่มันคืออะไรกัน ฝ่ามือจักรวาล